มานั่งนี่มา
โทรศัพท์อยู่นู่นอุ้ยจะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่ผิด
ไม่ให้อภัยก็แล้วแต่
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าสีฟ้าอยู่ข้างๆกระเป๋าอะข้างซ้ายถ้าจะไม่ผิด ไอ้ติ๊
ชิงเก้าอี้ใครอะเก๋อะ
แม่เดี๋ยวเอากระเป๋าไอ้พวกตุ๊ดไปไว้ในกระเป๋าแม่นะ กระเป๋านอนเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ขออ่าน
เข็นแม่เข็นใจเย็น
ถามว่าของกูอยู่ไหน กูไม่มีรองเท้าไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย
พี่ฟ้าทักมาทำไม ไอจีแอมชื่ออะไร
T
ที
T H อะไรไม่รู้ T T M อะ
อุ้ย
T H I T I
นี่อ่ะ พี่หนึ่งพี่สองจะมาเมินกันดิ เสิร์ฟได้พี่เสิร์ฟได้ หายใจลดหัวทำไมวะ เฮ้ยไปทำอะไรเขาวะ มึงโทรไปตา
ที่เปิดบนเตี้ยมาก น้องเปิดบนเตี้ยเกิน
ไป
ที่เปิดบนเตี้ยมาก
ประหยัดหรอคุณแม่
ไปหัดกู เปิดเข้าหนูเปิดเข้าพุงเยเกเลย
ทำไมไม่สว่างเลยวะ
กล้องเหรอ ฉันเปิดแสงหน่อยปะ
แกล้ง
อย่าดึงฉันถ่ายคลิปอยู่
มีเบอร์จำเบอร์ไม่ได้ไหมล่ะ มึงไม่ลองไปหาที่อัศจรรย์ดูเล่าตรงสแตนข้างหน้า
โทรศัพท์นี่นะ
อยู่นี่ เอามาแลกก่อนดู
อุ้ย
ไอจีพี่ออมมึงมีปะ
อืม
มีไอจีพี่ออมปะ
ไม่รู้ว่าลองหาดูดิ
ได้ได้ได้เลยเลยเลยเรา
เอ้ย เอ้ย
เล่นไปเล่นไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากันอยู่ เล่นเรื่อยๆเอา
ได้นี่เขาตั้งไม่ได้
ฮะ เจปาตั้งดีแต่ว่าน่าจะ
เอาจริงเหรอเป็นตั้งให้พีทไม่ได้
เขาก็ตั้งดีมาตั้งนานไม่ใช่เหรอ
นากิ๊กบังอ่ะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นจริงอะ
ไอเอมาใคร
ของผู้หญิงไม่ค่อยสังเกต
ค่อยๆ
มากับอีโบ๊ทเหรอ
ใคร จะแบ่งกับฉันคนละครึ่งไหมล่ะ
พอแค่นั้น
ฉันน่ะเหรอ
กับป้า
อีดอก
เก้าอี้ก็ตัวใหญ่
อีดอก
ลงนะโอเค อย่าลงด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ก็ทันลุก
เอ้ยไอพี่สั่งมันไปไหนแล้วอ่ะ
ยังไงไงนอตตี้
โอ้ย
ก็จะบอกอะไรเฮียนะ ก็ตัวเฮียอยู่นะก็ตัวเฮียเหมือนกันเนาะก็ตัวเฮียเหมือนกันเนาะ เฮียเหมือนกันเนาะ
ไอพี่เอ็มไปไหนทำไมเมื่อกี้ให้ฉันลงอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่เอ็มบอกจะให้ฉันลงอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว
ว้าย guys
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
<laughs> ภาคอะไรอ่ะ นอตตี้อยากพากย์เรื่องเบอร์5ชอบภาค น่าจะไม่มันพากให้ก่อนได้ บอกมันได้บอกมันได้มันชอบพากอยู่
ที่สองอ่ะ
ได้ใจเย็นจ้า แต้มไม่ได้ขาดเลย สู้ได้นะจ๊ะ ค่อยๆนาตีตี นาตีตีให้ได้ เสียเพื่อนด้วย
พี่
ก็ซื้อสมัยกันทั้งคู่เลยเหรอ
ซื้อแล้วหมดตูดเลย
แล้วก็ทำงานอะไรกันแล้วได้เงินเยอะจัง
เก็บตังค์
ฮะ
เก็บตังค์ด้วยอะไรด้วย
ตั้งเก็บตอนนั้นเหรอ
เก็บตังค์ด้วยทำงานด้วย
เพราะฉันก็เพิ่งเห็นว่าเพิ่งทำงานไม่ใช่หรอ เออ ค่อยๆก็ตีให้ได้ นั่นแหละให้ก็อยู่ไหนตั้งง่ายๆให้มัน
ไม่โดน โดนปะไม่โดนหรอกมั้ง
พี่ก็ชอบเล่นแบบเนี้ยบอลสะบัดอะ
เออ
ลายอะ ว้าย ว้าย เฮีย น่ามาดิน่ามาดิ
ฮะ
ตีดีจังอีเฮีย ตีเหมือนบอลบอลไปแล้วอีกระเทยคนเนี้ยอีกระเทยได้เฮียเนี่ย
ตีเหี้ยเหมือนหน้าเลยเหมือนเนี้ย
เฮ้ย
หยอกเล่น
ตีดีแต่หน้าเฮีย ตีให้ได้ตีให้ได้ ทันเหรอ
ไม่โดน
กูก็ว่าอยู่ อุ้ย
พี่เกตบอลลองเล่นไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกจริง
กูเล่นกล้องไม่ได้ น่าไหม เดี๋ยวมานี่มาก
นี่บูทำไมไมค์กูใช้ไม่ได้วะ
<coughs> ไม่อะไรอ่ะ
ไมค์แป้นพิมพ์อ่ะ
ไหน
ดูการตั้งค่า สมมตินะ ทำอะไรเดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นเพราะกดใหม่นะ ทำอะไร
เราไปกดเดี๋ยวดูในตั้งค่ายัง
ดูแล้ว
ไม่ตั้งค่าในแอปตั้งค่าเลยอะ
ก็เปิดหมด
แป้นพิมพ์ใหม่อะไร ในแอปอะในแอป message อะ กดเข้าไปในตั้งค่าลองดู แอป message อะ ไหนอะ แอปอยู่ไหนวะ กดตรงแอปอะแอป message หาแอป message
ไม่มันไม่ทุกแอปเลยไม่อะ
สามารถลองกดไหมมันจะแอปมันเสร็จแล้วกดปะกดเปิด
ว่าจะไปให้ที่ร้านดูให้ อ๋อมันเป็นทุกแอปเลย
ขนุย
ว่าจะไปให้ที่ร้านดูให้อยู่
เออ สวยมากค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆพี่เป็นจกเอา ดีมากดีมาก จัดโปรเยผู้เก็บดีว่ะ เก็บดีว่ะอีเหี้ย โอ้ยบัง เมื่อกี้แบบอีก แกบังเขาบังฉันตรงนี้ ได้ เมื่อกี้ใครอีกนิดนึงค่ะ ก่อนมั่นใจ
ก็หน้าเหี้ยมีผู้บอก
ก็ใช่ไงก็เป็นชื่อ เมื่อกี้บังอีกแล้วนะ บังอีกแล้ว
สต็อปดู
ฮะ
สต็อป
ไม่ต้อง stop หรอกกดไปเลยเป็น ยาว
มันเมื่อย
ๆไม่เมื่อยอย่าพูดเมื่อยเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ เราอยู่ข้างนอกทำหน้าที่ข้างนอกของเราให้เต็มที่
ปะวางแป๊บนึงเดี๋ยวถือให้
อีกแล้ว มันชอบหลอก
กลายเป็นถังขยะไปเลยใส่ไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บ เดี๋ยวเขามาเขาไปกินข้าวก่อน
อีกก็ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง จริงไหม โยนะติดเล่นดีนะวันนี้
มีผู้แต่บอลกู
ใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่สุร ฮะ
ทีมนี้เหรอ
ทีมนี้ฉันอยู่ทีมนี้
มา
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แยบอีก เมื่อกี้แยบอีก อุ้ย บังปะ
อืม
เมื่อกี้บังอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนั้นแหละ ตรงนี้ก็ดูได้ ค่อยๆค่อยไวมาก ค่อยๆค่อยๆ ตี ง่ายค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ได้พี่เบนตี เอ๊ะ จัดโปรจัดโปร ได้อยู่สุดได้ ลองดูลองดู เซไม่เป็นไร ได้ ได้นะ มั่นใจนะคะแม่แม่ แพ้ ปังมาก
อ๋อไม่โดน
ออกนะกิ๊ก
ออกออกออกมันออกมันออกออกแม่
นะกิ๊กอย่าออก
เฮ้ยมีคนโทรมาออก
ใคร
ออกเมื่อกี้ออก
ของมึงเหรอ นะกิ๊ก อีโป๊บอีดอก
ว่าไงพี่โป๊ป ยังเซตหนึ่งอยู่19-16นำ ตอนนี้นำอยู่18-16เดี๋ยวคิดถ้าเคลียร์ คู่สามอยู่เราคู่แรกเราแข่งแมตช์แรก เจอลูกคนรวยเนี่ย ใช่นำอยู่ ลูกคนรวยก็แย้มไง ใช่พี่แวบพี่พีแล้วก็กีกา
อุ้ยนอนตะกิ๊กบังหมดเลย
ก็มีพี่ก๊อฟพี่เบนซ์แล้วก็
ย้ายก่อน ตะกิ๊กบังไม่หยุดเลย เอาตัวมันใจลูกทำเสิร์ฟเอา <laughs> มันเสิร์ฟเคี้ยวนะ ค่อยๆเรื่อยๆเข้าตูอย่าเสียนะ ทำเสิร์ฟไปเรื่อยๆอย่าเสีย เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย ตีให้ได้ ไม่เป็นไรเตรียมใหม่ ได้ อีโปมไม่มาแล้วเสือกแกจะดูอีดอกอีเหี้ย ได้ไหม เรื่อยๆ ตอนที่ทำเสิร์ฟไปนะอย่าเสียนะทำเสิร์ฟเอา ดีมากดีมากนอตตี้ ก็ตีให้ได้ กูเวอร์ กูเวอร์ เอาตีเรื่อยๆอย่าออกนะทำเสิร์ฟไป อุ้ยเสิร์ฟเคี้ยวมาก ง่าย ดีมาก อีดอเทียมากเลยอ่ะด่ามันด่ามัน
เรายังผิดพลาดกันได้
อีดอกูตกใจ มันตีทำได้เอ้ย ได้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 